สวัสดีครับ ช่องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ เนื้อหาสาระก็เป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับการสวดจักรพรรดินะครับ ก่อนที่ ฟังเนื้อหาครับฝากไว้เช่นเคยครับ เพจบุญช่วยนะครับ ก็ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปทำบุญ หรือ ยัง ไม่มีไอเดียในการไปทำบุญถวายภัตตาหารถวายสังฆทานก็ ลองเข้าไปดูได้ครับอยู่ต่างบ้านต่างเมืองตื่นไม่ทัน งานยุ่งงานปังงานรุ่ง ก็อย่าลืมทำบุญกันนะครับบุญเนี่ยแหละครับ เป็นสิ่งที่พึ่งได้จริงอย่างที่หลวงปู่ดูบอกอย่ามัวแต่ สะสม แต่ทรัพย์สินโดยที่ไม่ได้สะสมอาริยทรัพย์ไม่ได้สะสมบุญกุศลไว้ใน บันทึกไว้ในใจเรานะครับก็เข้าไปดูได้สแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับเข้าไปคุยกันใน LINE แอดได้ครับ เรื่องที่จะคุยวันนี้ก็คือ หัวข้อคือพระ แท้ พระเก่าแก่และพระที่ดีที่สุดของหลวงปู่ดู่ คือเรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมจะมาพูดถึงสั้นๆให้ฟังเนี่ยนะครับก็เริ่มมาจากมีน้องท่านหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนกันใน Facebook ซึ่งก็คงเห็นว่าผมเองก็มีความสนใจเรื่องของพระเครื่องสะสมพระ ของหลวงปู่ด้วยแล้วก็พระของครูบาอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็เลยถามผมว่า พี่แบงค์ถ้าจะให้เลือกแขวนพระ สักหนึ่งองค์ องค์เดียวนะ ซึ่งปัจจุบันก็แขวนหลายองค์เนาะ ก็ถามว่าถ้าให้เลือกแค่องค์เดียวแบบให้มั่นใจสุดๆเลยพี่แบงค์ จะใช้องค์ไหน ผมก็ตอบไปว่าถ้าจะใช้แค่องค์เดียวก็ใช้พระ พุทธเจ้าเหนือพรหมของหลวงปู่ดู แน่นอนถ้าให้ต้องเลือกนะแต่ปัจจุบันนี้ก็แขวน พระหลวงปู่ดูเหมือนกัน เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ เป็นพระรุ่นแรกนะครับสมเด็จดินเผา ซึ่งเหตุผลที่ใส่สมเด็จดินเผาแต่ไม่ได้ใช้ พระพุทธเจ้าเหนือพรหมเป็นองค์หลักก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าเหนือพรหมยังไม่ได้เลี่ยมให้ สมกับ คุณค่าของท่านก็เลยแขวนเป็นองค์รองแต่ก็ใช้ทุกวันเหมือนกันนะครับ คือองค์นี้ใช้เลี่ยมเป็นเงินอยู่แต่ว่า พระพุทธเจ้าเหนือพรหมของหลวงปู่นี้ ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองก็เลย ไม่ได้เป็นแขวนเป็นองค์หลัก ทีเนี้ยถามว่า เรื่องนี้จริงๆแล้ว มันน่าสนใจตรงไหนผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้ว วิธีการใช้พระหรือบูชาพระนะครับ ใช้แบบไหนก็ได้แต่ว่า หลักการสำคัญก็คือให้ใจเรายึด เหนี่ยวอยู่กับพระองค์นั้นอย่างมั่นใจคือมั่นใจองค์ไหน ก็ให้ใช้องค์นั้นมั่นใจองค์ไหนเราจะรู้ได้ไงว่ามั่นใจก็คือหาก เกิดเรื่องไม่ดีหรือไม่ต้องเรื่องไม่ดีก็ได้อยู่ดีถ้าเราอยากนึกถึงพระเรานึกถึงพระองค์นั้นได้ไหม ผมก็เลย เลือกเป็นพระ ที่เป็นลักษณะของพระพุทธเจ้า รูปลักษณ์เป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่า โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวว่าถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าจะนึกถึงง่ายที่สุดเพราะว่าเราไปกราบไปวัดไหนก็จะเจอพระพุทธรูปก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระเครื่องที่หลวงปู่ทำหลายๆรุ่นหลายๆองค์เนี่ยนะครับก็มีรูปลักษณ์ของทั้งพระพุทธเจ้าและรูปลักษณ์ของหลวงปู่แต่ผมก็เลือกเป็นรูปลักษณ์ที่ ลักษณะของพระพุทธเจ้าเนาะเนี่ยผมให้ดูหน่อยก็ได้ครับ ก็จะเป็น เนี่ยครับสมเด็จ ดินเผาแล้วก็มีหลวงปู่จารไว้เนี่ยเหตุผลที่ทำไมผม เลือกเป็นพระพุทธเจ้า ผมมีไอเดียอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันจะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ มีคนถามหลวงปู่ดูว่า หลวงปู่ พระองค์ไหนดีที่สุดหลวงปู่ก็เลยบอกว่า ให้เราเนี่ยนะครับหาพระ เก่าให้พบ พระเก่าให้พบนะครับ และ พระเก่าที่ว่านี่สิของแท้และเป็นของดีจริงหลวงปู่ตอบอย่างนี้นะครับเรื่องของพระเครื่อง ทีเนี้ย คนก็ถามว่าแล้วพระเก่า มันต้องเก่าขนาดไหนพระกรุเหรอ พระรุ่นแรกเหรอหลวงปู่ก็บอกว่า พระเก่า พระแท้และเป็นของดีจริงเนี่ยนะครับก็คือ หมายถึงพระพุทธเจ้านะสิ นั่นท่านเป็นพระเก่า พระโบราณและพระองค์แรกที่สุด คำตอบนี้เราเห็นอะไรได้บ้างอยู่ในนั้น ทำไม เมื่อถามหลวงปู่ว่าพระองค์ไหนดีที่สุด และหลวงปู่ก็ให้ไปหาพระเก่า พระแท้และ เป็นของที่ดีจริง พระพุทธเจ้า ถือเป็น พระที่หลวงปู่ยืนยันว่าเป็นพระเก่าพระแก่และพระดีจริงเพราะ หากยึดแบบนี้จะพบว่า พุทธคุณ หรือสิ่งที่เราควรยึด ให้เป็นมงคลและเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองเราดีที่สุดก็คือ พระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าและคุณของพระพุทธเจ้าอันไม่มีประมาณ หากสิ่งที่หลวงปู่ท่านบอกและเราจะมาคิดต่อกันว่าแล้วทำไม หลวงปู่ให้ยึดพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญทำไมหลวงปู่ ไม่บอกว่าเป็นพระของท่าน เพราะ หากพิจารณาคำสอนต่างๆที่หลวงปู่ให้ทำให้ปฏิบัติจะเห็นได้ว่า เวลาคนถามหลวงปู่ว่าปฏิบัติแบบไหนมันก้าวหน้ามันดีขึ้นหลวงปู่ก็จะบอกว่า ก็ให้ดูว่า โลภโกรธหลงน้อยลงไหม เมื่อพิจารณาว่าโลภโกรธหลงน้อยลงไหม คุณจะเห็นว่าหัวใจสำคัญที่สุดของคำสอนนี้ มันไม่ใช่เรื่อง ธรรมดาเลยเพราะกิเลสตัวใหญ่ที่สุด กิเลสตัวสำคัญที่สุดของมนุษย์ ก็คือโลภโกรธหลง และถ้ามันเจือจางมันน้อยลง และท้ายที่สุดหากมันหายไปและถูกกำจัดออกไปได้ มันก็หมายความว่าเราก็จะพ้น ไปจากความทุกข์ อันเป็นนิรันดร์ เราก็จะ พ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงและเหนือไปกว่านั้นคือเรา ก็ พ้นจากลูปของการเวียนว่ายได้หาก พ้นจากกิเลสแบบสิ้นเชิงแล้ว สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่า ไม่ใช่แค่ ท่านให้ยึด พุทธคุณของพระพุทธเจ้า ยึดในพระพุทธเจ้าเพียงเท่านั้นแต่ท่านยัง ให้ทำสำคัญที่สุดกับเรา ในการที่พยายาม เตือนตัวเองว่าทำยังไงจะให้พ้นไปจากความทุกข์ได้จริงๆนั่นคือทำอย่างไรจะให้กิเลสตัวสำคัญตัวร้ายทั้งหมดเนี่ย มันเจือจางมันหายไปได้และไอ้กิเลสพวกเนี้ย มันก็แปรผันและสวนทางกับความสงบสุขในชีวิตเรา ท่านจึงบอกว่าถ้ามันโลภโกรธหลงน้อยลง มันน้อยลงความสุขสงบร่มเย็นในชีวิตก็ย่อมดีขึ้น สิ่งเหล่านี้มันชัดเจนมากว่า ถ้าเรา มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจและกราบพระให้ถึงพระและบูชาพระองค์ไหนก็ได้แต่มีพระพุทธเจ้ามีคำสอนอยู่ในใจจริงๆแบบที่คนรุ่นใหม่ คนสมัยใหม่มักจะบอกว่าไม่ต้องแขวนหรอก มีพระอยู่ในใจแล้ว ก็ถ้ามันมีพระอยู่ในใจจริงๆและมีคำสอนมีหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่ในใจจริงๆย่อมมีความมงคลและปกป้องเราให้พ้นจาก ทั้งสิ่งไม่ดีและปกป้องเราจากกิเลสทั้งปวงได้ และเป็นความ มงคลยิ่งที่สุดในชีวิตของเราได้ เมื่อเรามีพระอยู่ในใจจริงๆหวังว่าเรื่องราววันนี้คงจะทำให้พอ ให้คุณได้เห็นเป็นไอเดียว่าเราจะแขวนพระองค์ไหน แขวนพระหลวงปู่หรือครูบาอาจารย์ท่านไหนสุดท้ายแล้ว เราต้องระลึกไปถึงสิ่งที่เป็นเลิศที่สุดนั่นคือพระพุทธเจ้าและคำสอน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองจึงจะเป็น เครื่องคุ้มภัยคุ้มครองเราอย่างดีที่สุด พบกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ